ไปเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กันที่กรมทหารราบที่แปดนะครับมีการสนับสนุนยานพาหนะรับส่งประชาชนในพื้นที่อำเภอสีชมพูครับเพื่อเข้ารับการตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมกับได้มีการนำกำลังพลนั้นฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและล้างทำความสะอาดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ตำบลศรีสุขอำเภอสีชมพูหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีเด็กคุณครูและก็ประชาชนที่นั่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากครับ
ค่ะ
พันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่แปดได้สั่งการให้กำลังพลจิตอาสาครับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิ์พลเสพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นได้นำอุปกรณ์เข้าฉีดน้ำพ่นยาฆ่าเชื้อและล้างทำความสะอาดพื้นอาคารเรียนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลศรีสุขอำเภอสีชมพูครับหลังจากที่มีเด็กคุณครูพี่เลี้ยงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้นะครับรวมทั้งผู้ปกครองและก็ผู้ที่ใกล้ชิดนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับพร้อมกันนี้นะครับยังได้สนับสนุนยานพาหนะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ของหน่วยในการรับส่งประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่มีการสัมผัสผู้ติดเชื้อกว่า สามร้อย คนจากบ้านโนนทองหลางตำบลศรีสุขเพื่อไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานเคลื่อนที่ซึ่งไปให้บริการตรวจหาเชื้อด้วยวิธีการสวอปภายในโรงเรียนสีชมพูศึกษาครับ นอกจากนี้นะครับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดยังให้การสนับสนุนทุกภารกิจครับซึ่งทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องได้ร้องขอเพื่อให้สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ให้ได้เร็วที่สุดด้วยครับ
ค่ะ